สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาตรวจงานนะคะ ติดตั้งม่านม้วนนะคะ ก็ที่บริษัทนี้นะคะ ก็คือบริษัท HK นะคะทำเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนห้องประชุมนะคะ ซึ่งลูกค้าจะรื้อของเดิมออกที่เป็นมู่ลี่อลูมิเนียมแบบเก่านะคะ แล้วก็ติดตั้งเป็นม่านม้วนนะคะ ก็ลูกค้าเลือกเป็นม่านม้วน blackout 100%นะคะก็ตรงส่วนนี้จะเป็นห้อง ประชุมนะคะ ม่านม้วน blackout นะคะ ข้อดีก็คือเวลาปกปิดขึ้นมานะคะ ก็จะปกปิดแสงได้100%เต็มเลยนะคะเห็นไหมคะตอนนี้คือแสงไม่ลอดผ่านใบเลยนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการการเปิดนะคะเราก็สามารถเปิดได้นะคะเราก็สามารถรูดเปิดได้นะคะ สามารถหยุดได้ตามระดับนะคะ ก็เนี่ยค่ะสีสันก็ลงตัวมากเลยอะค่ะ ส่วนอุปกรณ์นะคะที่ลูกค้าเลือกนะคะ ก็ให้มัน match กับ ใบสีใบที่เลือกนะคะ ก็คือเป็นอุปกรณ์สีขาวนะคะ แล้วก็มีใบบางลางนะคะ อุปกรณ์สามารถเลือกได้นะคะ จะเป็นสีขาวสีดำนะคะ ได้เลยนะคะ ก็ตรงส่วนนี้นะคะ ก็ขอฝากผลงานที่ร้านไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ product ไหนนะคะก็ inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะคะ แล้วก็มีรูดบัตรด้วยนะคะ0%ด้วยนะคะ ก็ยังไงทักเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ ฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ